สำหรับชาวพฤษภนั้นนะคะ ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินของคุณในเดือนกันยายนนี้ยังคงครองความเป็นมหาจักร เป็นอุดแล้วก็เป็นราชาโชค บันดาลดลเรื่องดีๆส่งถึงคุณอยู่ เรื่องรายได้เรื่องการเงินยังคงโดดเด่นในเดือนนี้ค่ะ งานใหม่ๆของคุณที่เริ่มจะราบรื่นและมองเห็นผลกำไรที่ดี เพียงแต่ว่ายังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าดาวตนุหรือว่าดาวเจ้าเรือนตัวเองในเดือนนี้เป็นเกษตราธิบดีนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของดาวแต่ละดวงของคุณกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภและผู้ที่สนใจจะเข้ามาฟังชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า ราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ส่วนลัคนาพฤษภก็คือช่วงเวลาเกิดเน้นว่าเกิดกี่โมงนำไปผูกดวงหาลัคนา อย่างง่ายที่สุดเข้าไปเทียบในตารางลัคนาในลิงก์ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าที่แอดมินทิ้งไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ พูดเร็วไปช้าไป ปรับการตั้งค่าได้ตรงรูปฟันเฟืองของคลิป เข้าไปที่การตั้งค่าความเร็ว ปรับความเร็วช้าได้ตามความชอบใจของคุณผู้ฟังได้เลยค่ะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มต้นตามดาวดวงแรกของชาวลัคนาราศีพฤษภกันด้วยดาวพระเกตที่เป็นเลขเก้าไทยเห็นไหมคะ เพราะว่าดาวพระเกตนั้นย้ายตั้งแต่วันที่ สาม กันยายนเลย ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะ เล็งกับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนสุภะซึ่งเป็นเกษตราธิบดี สำหรับลัคนาราศีอื่นเวลาดาวเล็งกันลักษณะนี้จะออกมาไม่ค่อยมีผลดีนัก แต่แต่ของคุณนี่ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องดีและมีเสียบ้างเล็กน้อย ในแง่ดีก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ แม้ว่าจะยากลำบากนิดนึง แต่ว่าโครงการอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นในระยะนี้ที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงญาติมิตรหรือว่าคนสนิทของคุณมันจะออกมามีแนวโน้มว่าดีนะคะ หรือมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้เพื่อนที่มีตำแหน่งหน้าที่สูง เป็นคนมีหลักมีฐาน พึ่งพาอาศัยเขาได้ ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าอุปการะหรือการแนะนำในเรื่องต่างๆจากเพื่อนได้ เพื่อนจะช่วยให้คุณตั้งเนื้อตั้งตัวหรือว่าทำกำไรกับอะไรบางอย่างได้ อย่างเช่นดาวเสาร์เป็นสุภะหรือว่าเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย สุภะเนี่ยแปลว่าความสุขในครอบครัวแล้ว ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนสุภะของชาวพฤษภเป็นเกษตราธิบดีใช่ไหมคะ ที่แอดมินบอกไป ก็ยิ่งส่งเสริม ความสุขส่งเสริมความสำเร็จไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงหรือส่งเสริมวิธีการหาความสุขในแบบของเจ้าชะตาในระยะที่พระเสาร์สถิตอยู่ตรงนี้คือคุณมีวิธีหาความสุขในแบบเอกเทศในแบบของตัวเองได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใดก็ตามทีนี้สิ่งที่ควรระมัดระวังที่จะต้องมีในกรณีที่ดาวพระเกตุลงภพนี้ก็อย่างที่ดาวดาวพระเกตุเนี่ยแอดมินมักจะเรียกว่าดาววัยทองหรือว่าดาวแปรปรวนคือบางทีเขาก็จะดีได้ด้วยแล้วเขาก็จะร้ายได้ด้วยคือไอ้ที่ดีก็อย่างที่บอก ที่ผ่านๆมาเนี่ยแหละค่ะส่วนที่ร้ายก็จะต้องบอกเพื่อที่จะเตือนไว้ให้ชาวพฤษภนั้นระมัดระวังคือโอกาสที่จะเกิดความไม่สงบในครัวเรือนในกรณีที่ดาวพระเกตุมาเล็งภพสุภะก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะเพื่อนเช่นกันนะคะคือแบบว่าอาจจะมีปัญหากับครอบครัวเพราะว่าเพื่อนฝูงญาติมิตรที่มีมากเกินไปหรือถึงแม้ว่าเพื่อนจะนำพาความเจริญความสำเร็จ อะไรต่างๆเข้ามาหาแต่ว่าความที่คุณคลุกอยู่กับเพื่อนมากทางครอบครัวหรือว่าคนรักก็อาจจะไม่ชอบแล้วก็อาจจะมีปัญหากันได้และการที่ดาวพระเกตุสถิตอยู่ในภพเรือนสหัชชะนั่นก็หมายถึงว่าชาวพฤษภบางคนจะรู้สึกตัวหรือรู้สึกถึงอารมณ์ตัวเองที่ระยะนี้คุณอารมณ์เสียง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารหรือว่าไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมที่คุณอยู่จะทำให้คุณรู้สึกอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายแล้วก็รำคาญ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ง่ายขึ้นนะคะ พอวันที่หกกันยายนดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตานีก็คือคู่ครองและหุ้นส่วนของคุณแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกันเนี่ยเขาจะได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะว่ายกเข้าสู่ลัคนาราศีกันไปกุมร่วมกับดาวศุกร์ เจ้าเรือนตัวเองดาวประจำใจดาวประจำวาสนาของคุณนะคะดาวพระศุกร์แล้วก็ไปกุมร่วมกับดาวพุธอีกทีหนึ่งก็จะมีดาวสามดวงอยู่ตรงนี้ก็คือดาวอังคารดาวศุกร์และก็ดาวพุธ ตรงนี้สำคัญนะคะเพราะว่าดาวพุธนั้นเป็นเจ้าเรือนการเงินและเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยก็ในช่วงระยะเวลานี้เหมือนที่แอดมินเข้าหัวมาในคลิปเนี่ยว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสได้พบสิ่งใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆได้งานใหม่ได้หยิบจับโครงการใหม่ๆหรือว่ามีความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นเรื่องดี ในชะตาชีวิตของคุณเพราะว่าดาวปุตตะนั้นให้ทั้ง ความเป็นอุดเป็นราชาโชคให้ทั้งความเป็นเกษตราธิบดีที่มีความมั่นคงอย่างมาก ดังนั้นเดือนสิงหาคมเนี่ย ถ้าถามว่ามันมั่นคงเกี่ยวกับอะไร โชคเกี่ยวกับอะไร แล้วก็มีความสูงส่งเกี่ยวกับเรื่องอะไร แอดมินฟันธงได้เลยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทองค่ะ ยิ่งเป็นเงินทองที่เกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ หรือว่าลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของยา เรื่องของอะไรก็ตามเกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงส่งและประสบความสำเร็จ ทีนี้ดาวอังคารนั้นอีกสถานะหนึ่งเขาเป็นดาววินาศไง แอดมินก็เลยบอกว่าเรื่องบางเรื่องมันอาจจะคาดไม่ถึงและอาชีพบางอาชีพที่คุณเข้าไปเกี่ยวพันก็อาจจะคาดไม่ถึงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่างประเทศหรือเรื่องของความเป็นความตาย ทีนี้เวลาดาวอังคารกับดาวพุธเข้ามาอยู่ร่วมกัน เจ้าชะตาก็อาจจะเป็นคนที่ พูดห้วนสั้น ใช้คำพูดโดยที่ไม่ทันนึกว่าคำพูดนี้อีกฝ่ายที่กำลังเจรจาต้าอวยกับคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกเสียใจ หรือเกิดการทำลายน้ำใจของคู่สนทนา เพราะว่าพูดแบบตรงไปตรงมานะคะ พระอังคารเป็นตัวแทนของความตรงไปตรงมา แล้วก็กล้าแกร่งไม่ค่อยยอมใครนะคะ ส่วนดาวพุธก็เป็นเรื่องของการเจรจานั่นเอง ก็เรียกว่าเมื่อเขากลุ่มร่วมกัน ชาวพฤษภก็จะกลับกลายเป็นคนที่เป็นเจ้าแห่งการเจรจาที่เชื่อเฉือนจิตใจคนในระยะนี้ แต่ ยังเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ทั้งคำพูดท่าทางหรือบุคลิกลักษณะอีกด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องเตือนก็คือตัวเองจะสร้างศัตรูที่เกิดจากคำพูดและการเจรจาหรือว่าการติดต่ออย่างถึงลูกถึงคนตรงไปตรงมาในระยะนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะต้องเกิดการสื่อสารไม่ว่าจะทางออนไลน์ทางคำพูด ก็ให้แสดงออกไปอย่างอ่อนโยนหรือว่า คิดเยอะๆอะไรที่พูดไปแล้วไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องทำ เพราะว่าดาวดวงเกี่ยวกับเรื่องของเงินเรื่องของงานมันกำลังพุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรให้มันกลายเป็นอุปสรรค หรือทำให้เรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองมันบั่นทอนลดลง เพราะว่าในระยะนี้ลัคนาราศีอื่นๆค่อนข้างลำบากมาก มีแต่พฤษภและพิจิกเท่านั้นที่พุ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะเป็นไปได้นะคะ ว่าถ้าเกิดคุณระมัดระวังคำพูดตัวเอง หนึ่ง นอกจากจะไม่สร้างศัตรูในคำพูดแล้ว ยังส่งผลให้ชะตาชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของเงินเรื่องของงานมันพุ่งขึ้นแล้วมันดีขึ้นด้วย ก็ ระยะเนี้ย ดาวพุธ มีตำแหน่งหลายตำแหน่งอย่างเงี้ย ก็เป็นอันว่าชาวพฤษภนั้นจะค่อนข้างที่จะมีความคิดที่เฉียบคม มีปัญญาที่ฉับไว ยอกย้อนคำพูดได้รวดเร็ว ติดต่อประสานงานอะไรในเดือนนี้บอกเลยว่าพฤษภนั้นค่อนข้างชนะเลิศ ดังนั้นแอดมินสรุปนะคะ พูดในสิ่งที่ดีต่อตัวเอง พูดในสิ่งที่ไม่ทำร้ายคนอื่นจะยิ่งชนะเลิศไปกว่านี้อย่างแน่นอน วันที่ แปด กันยายน ดาวศุกร์เจ้าเรือนตัวเองและเจ้าเรือนอริเนี่ยยกเข้าสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตั้งแต่วันที่ แปด ระยะนี้เองที่เป็นระยะที่แอดมินบอกว่าคุณจะเกิดความมั่นอกมั่นใจตัวเองจนถึงขีดสุดแต่อย่าลืมว่าดาวดวงเดียวกันนั้นเป็นดาวอุปสรรคด้วย ดังนั้นให้สังเกตตัวเองว่า อะไรก็ตามที่เราพูดออกไปโดยที่เราไม่ทันรู้สึกตัวอาจจะทำให้เกิดอุปสรรคและปัญหาขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่าระยะเนี้ยตั้งแต่วันที่ แปด เป็นต้นไป คุณจะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจอยากคุยอยากโม้อยากจะพูดอะไรก็ตามเกี่ยวกับความสำเร็จให้ระลึกเสมอว่าตัวเองมีศัตรูลับๆที่ยังมองไม่เห็นอยู่ คุณก็จะระมัดระวังตัว สิ่งที่ควรระวังก็คือว่าดาวประจำตัวนะคะ อยู่ตำแหน่งนี้จะไปเล็งกับดาวมฤตยูในลัคนาราศีเมษเห็นไหมคะที่เป็นเลขศูนย์ ลัคนาราศีเมษนั้นมีดาวมฤตยูสถิตอยู่ตรงนี้มาพักหนึ่งแล้วละหลายปีแล้วละแต่แอดมินไม่ค่อยพูดว่ามันมันค่อนข้างช้ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างช้าเวลาที่แอดมินจะแนะนำให้ใครดูว่ามฤตยูมีผลกับเราแค่ไหนจะให้ดูย้อนไปแบบสามปีสี่ปีจากตรงนั้นมาตรงนี้เรามีอะไรที่แบบว่าแย่ลงบ้างหรือมีอะไรที่ดีขึ้นบ้างถ้ามันดี แบบไม่รู้ตัวคือค่อยๆดีมาเรื่อยๆ กับแย่แบบไม่รู้ตัวคือค่อยๆแย่ลงมาเรื่อยๆแสดงว่ามฤตยูส่งผลกับคุณในทางดีนั้นกรณีที่ค่อยๆดี มาเรื่อยๆนะคะในกรณีที่ร้ายลงมาเรื่อยๆ ร้ายแบบไม่รู้ตัวนั่นก็คือเป็นดาวมฤตยูแต่เมื่อมฤตยูเล็งกับพระศุกร์ในเรือนลัคนาราศีตุล แอดมินก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าในช่วงนี้อย่าไปเข้ารกเข้าป่าอย่าไปเที่ยวป่าเที่ยวภูเขาอยู่บ้านช่องก็เก็บให้เป็นระเบียบเรียบงามอย่าให้ทึบอย่าให้รกเพราะว่าอาจจะถูกสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษกัดต่อยเอาให้เป็นเรื่องเป็นราวเข้าโรงพยาบาลไปได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังระวังน้ำระวังไฟระวังภัยธรรมชาตินะคะในช่วงที่ดาวเล็งกันอยู่อย่างนี้ความที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ในภพนี้แล้วเป็น เรือนอริด้วยเป็นเรือนตัวเองด้วยมันก็จะมีแบบดีครึ่งเสียครึ่ง ก็ คุณก็จะต้อง มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภจะพบทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายตุลนี่คือเป็นลัคนาราศีที่อยู่ตรงกลางด้วยนะคะแล้วที่สำคัญเมื่อดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตัวเองอะมาเล็งกับมฤตยูสิ่งที่จะมีเพิ่มขึ้นในลัคนาราศีพฤษภก็คือคุณจะมีเซนส์มากขึ้นมีสัมผัสที่หกที่ละเอียดมากขึ้นรับรู้ความรู้สึกของผู้คนต่างๆได้เร็วขึ้นหรือว่า เขาเรียกว่ามีลางสังหรณ์ที่แม่นยำขึ้น อาจจะพบเห็นอะไรที่ใครไม่เคยพบเจอก็ได้ อาจจะเข้าใจคนและอ่านคนออกได้มากกว่าปกติก็ได้ เรียกว่าระยะนี้ชาวพฤษภค่อนข้างที่จะรู้ทันคน และบางคนคบกันมาตั้งนานและคุณเพิ่งมารู้สึกว่าเขาคิดดีหรือคิดไม่ดีกับคุณตอนนี้ก็เป็นไปได้ เรียกว่าเนี่ยจะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ของชาวพฤษภที่เกิดขึ้นในกรณีที่ดาวประจำตัวเล็งกับมฤตยูอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องหน้าที่การงาน งานยังหนักหนาอยู่เพียงแต่ว่าอุปสรรค ที่มันอาจจะอาจจะเกิดขึ้นหรือมีศัตรูในทำงานในที่ทำงานปรากฏขึ้นมาอย่างที่แอดมินบอกแต่ความเข้มแข็งของคุณนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้คุณพ่ายแพ้ต่อเขา และผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างอยู่ฝั่งคุณ ผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ที่หนุนหลังอยู่ เรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่างานหนักมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานของคุณยังคงทับตัวคุณอยู่จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดมินบอกบ่อยๆ แต่แอดมินจะบอกเสมอเลยว่าพฤษภคุณเป็นลัคนาราศีที่มีโอกาสดีกว่าคนอื่นอยู่มากโข เพราะการมีงานยุ่งถือว่ายังมีงานอยู่ ในขณะที่ลัคนาราศีอื่นตอนนี้งอมเลยนะคะ ในเดือนนี้ตัวตนของคุณจะข้องเกี่ยวอยู่กับเรื่องงานอยู่เสมอเหมือนเดิม แต่ว่างานจะโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าความเป็นตัวของคุณนั้นได้ตำแหน่งที่มั่นคง เรียกว่าใครคิดไม่ดี ใครคิดร้าย ในที่ทำงานคุณเขาจะแพ้ภัยตัวของเขาเองไปเลย ในส่วนของการเงินนะคะ เรียกว่ากระแสยังดีแรงไม่ตกตั้งแต่เดือนก่อน เอาจริงๆถ้าใครบอกว่าไม่มีอะไรเข้ามาเลย อย่างที่แอดมินบอก แอดมินอยากนะคะ ให้ไปทบทวนลัคนาราศี ให้ไปทบทวนวันเวลาเกิด ให้ไปทบทวนเวลาเกิด วันเกิดว่ามันถูกต้องไหม ฟังถูกหรือเปล่า เพราะว่าดาวการเงินได้ตำแหน่งทั้งสามตำแหน่งอย่างที่แอดมินบอกมา ถ้ายังบอกว่าไม่มีอะไรเข้าเลยเนี่ย ต้องไปทวนและตรวจสอบบ้างนะคะ ว่ามันมีอะไรตรงบ้าง ยิ่งเรื่องเงินทอง เรื่องการไปลงทุนใหม่ๆ มันต้องมีแววเข้ามาและ หรือการไปทำอะไรเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ มันมีแววเจริญรุ่งเรืองละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออนไลน์ เรื่องของการสอนหนังสือ เรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ทำกิจกรรมหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับการต่างประเทศเนี่ย มันมีแนวโน้ม มีเรื่องของความสำเร็จเข้ามาให้เห็นตลอดเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงต้องรอบคอบและรัดกุมด้วย แต่ส่วนมากแล้วชาวพฤษภนั้นก็จะมีเงินวับวับแวมแวมเงินเทาๆ เงินเสี่ยงโชค เงินอะไรแบบนี้เข้ามาให้เห็นอยู่บ่อยๆ เพราะว่าราหูอยู่กับตัวเองแบบนี้แถมดาวตัวเองยังไปกุมร่วมกับดาวการเงินในเรือนปุตตะในช่วงก่อนวันที่แปดอีก แอดมินมองว่ามันจะต้องได้อะไรมาสักอย่างแม้บางเรื่องมันจะไม่ถูกกฎหมายหรือว่าไม่ค่อยถูกต้องหรือว่าเป็นเรื่องเรื่องของเงินใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีค่ะ หลังวันที่แปดนะคะ มันก็อาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆหรืออุปสรรคบางอย่างเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณคิดที่คุณกำลังจะทำ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นย้ายจากเรือนปุตตะเข้าสู่ภพเรือนอริ แล้ววันที่ สิบเจ็ด กันยาพระอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุจะยกเข้าสู่ราศีกันเรือนปัตตนินะคะ กลุ่มร่วมกับดาวพุธและดาวอังคาร ก็พุธเนี่ยเป็นเรื่องเงิน อังคารเป็นเรื่องของหุ้นส่วน พระอาทิตย์เข้าก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินอสังหา หรือมีปัญหาพูดคุยกันไม่ลงตัวเกี่ยวกับส่วนแบ่ง ของ เพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนอะไรทำนองเนี้ยจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง นะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ เรื่องของการทำสัญญา การกู้ยืมร่วมกับผู้อื่น แต่ว่าในความแข็งแกร่งทางด้านความคิดและการตัดสินใจของพฤษภเนี่ย แอดมินเชื่อว่าคุณจะผ่านอุปสรรคช่วงครึ่งเดือนหลังไปได้เช่นกันนะคะ ไม่ถลอกปอกเปิกด้วย ไปได้แบบสบายๆ เพราะว่าพระอาทิตย์กุมกับพุธเนี่ยเรื่องวิชาการเรื่องความรอบรู้รอบตัว เรื่องเอาตัวรอด เรื่องแก้ปัญหาเนี่ยมันแน่นมาก พูดได้ดีขึ้น อธิบายได้ดีขึ้น แก้ปัญหาได้ดีขึ้น เพียงแต่ว่าจะต้องรู้จักระงับยับยั้งอารมณ์หรือว่าความรู้สึกที่ขี้หงุดหงิดมากขึ้นหน่อย จากการที่ดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยกลุ่มร่วมกันนะคะ ส่วนดาวศุกร์เจ้าเรือนตัวเอง ไปตกภพอริ แม้จะได้เกษตรแฝงเรือน แต่ก็ดันไปเล็งกับมฤตยูอย่างที่แอดมินอธิบาย เมื่อกี้นี้ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเอง ตั้งสติให้ดี เรื่องร้ายๆแบบเสียทรัพย์เสียเงินเสียทอง เพราะศัตรูมันก็จะเบาลงนะคะ แต่มีเกณฑ์ไหมมันมีเกณฑ์นะ ดังนั้นจะถึงเตือนไปว่าให้รอบคอบรัดกุมกับการทำอะไรหลายๆอย่างเลยล่ะ สำหรับดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเขาอยู่ภพเรือนการงานใช่ไหมคะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าอาจจะได้เลื่อนมาแล้ว เพราะเขาอยู่ตรงนี้นานแล้วไง มันมีโอกาสตั้งแต่ นานและตั้งแต่ สองสาม เดือนก่อนนะ มีหน้าที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ดาวในเรือนปุตตะก็ทำนายแบบนี้หรือทำนายได้อีกอย่างคือมีโอกาสได้พบเจอเกี่ยวกับเรื่องของการพลัดพรากจากกันของคนที่ทำงาน เพราะว่าดาวพฤหัสเองเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการเจ็บป่วยของเพื่อนร่วมงาน การเจ็บป่วยของ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาทำให้ชาวพฤษภได้เห็นเช่นกันของคนที่ทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ชาวพฤษภเองก็อาจจะได้โชคลาภอะไรต่างๆจากการทำงาน ทีนี้พอวันที่ ยี่สิบแปด ปุ๊บ พฤหัสเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะเนี่ยยกเข้าสู่ลัคนาราศีมังกร กุมร่วมกับพระเสาร์เจ้าเรือนสุภะ แม้จะถอยหลังอ่ะ แม้จะถอยหลังอะนะคะ ก็ ยังเห็นความสำเร็จอยู่เต็มเปี่ยม บางคนคิดใหม่ทำใหม่อยากทำอะไรใหม่ๆ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการออนไลน์ การต่างประเทศอะไรก็ตามที่แอดมินบอกหรือว่าการแลกเปลี่ยนซื้อขายของเก่า ของที่เขาสะสมอะไรทำนองนี้แอดมินหนุนเต็มที่เพียงแต่ว่าระยะเนี้ย สิ่งที่ต้องระวังคือตัวเองจะเป็นคนที่ขี้โกรธอะ โกรธ โกรธแล้วก็หายยากด้วย แม้จะไม่แสดงออกแต่ว่าความขุ่นเคืองในใจมันมี ไอ้อารมณ์ตรงนี้จะทำให้คุณรู้สึกแย่ลงงานการมันหนักมันเหนื่อยอยู่แล้วไง แต่ยังต้องมาแบกรับอารมณ์พวกเนี้ย ให้ความรู้สึกมันน้อยลงอีก ให้ความรู้สึกของความสุขน่ะมันน้อยลงอีก ที่แอดมินต้องเตือนเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ให้มากๆในเดือนนี้ เพราะว่าเวลาที่พระฤหัสกับพระเสาร์เขาอยู่ด้วยกัน มันจะเกิดอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ แต่จะเกิดในช่วงปลายเดือนไปแล้วนะนะคะ แล้วทีนี้พระฤหัสเนี่ย เขาเป็นนิจ มันก็มีโอกาสที่ลาภผลที่เคยได้มามันจะน้อยลง แล้วดาวพฤหัสน่ะ มัน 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 มันสามารถที่จะส่ง ความหมายไปถึงเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยของพระเสาร์ ซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่ของคุณ ผู้ใหญ่ที่คุณนับถือได้ว่าจะอาจจะเกิด การเจ็บป่วย การพลัดพรากจากกัน ความเศร้าโศกที่เกิดจากการสูญเสียผู้ใหญ่ในตรงนี้เช่นกัน ในช่วงปลายเดือนคือ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปเนี่ย เจ้าชะตามีโอกาสได้รับโชคลาภพอสมควรด้วยนะคะ แม้ว่า มันจะถดถอยอย่างแอดมินบอก แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะได้รับด้วย แล้วไม่ใช่แบบ น้อยนิดๆปะปายมันพอสมควรอ่ะ มีโอกาสด้วย อีกเรื่องหนึ่งคือเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องที่ดินทรัพย์สิน มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินพวกนี้ใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสที่จะได้โชคลาภผลตอบแทนจากการเดินทางไกลด้วย คิดทำสิ่งใดและตั้งใจทำมาในระยะเนี้ยที่เคยคิดทำมาก่อนหน้านี้ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไป มันเป็นขั้นตอนของการได้รับผลประโยชน์ผลกำไรจากสิ่งที่คุณตั้งอกตั้งใจทำมา จากสิ่งที่คุณทำมาและมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ เนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาแห่งการรับดอกรับผลที่คุณตั้งอกตั้งใจทำมา ในส่วนเรื่องของความรักนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภที่เป็นคนโสดคุณค่อนข้างเนื้อหอมเจ้าชู้และเป็นที่สนใจของเพศตรงข้ามมากๆเพราะว่าดาวพุธศุกร์และอังคารกุมร่วมกันอย่างที่แอดมินบอกตอนแรกเห็นไหมคุณมีเสน่ห์คุณเป็นที่ชื่นชมและคุณยังมีความเจ้าชู้กรุ่มกริ่มอยู่ในตัวด้วย หากพฤษภที่ฟังอยู่บอกว่าตัวเองไม่ได้เจ้าชู้เลยแอดมินจะบอกเลยว่า เนี่ยมันเป็นเรื่องของออร่า มันจะออกมาตอนที่ดาวมากุมกันรวมกันอย่างนี้โดยที่ไม่ต้องเป็นคนนิสัยเจ้าชู้เลยค่ะและเป็นไปได้มากว่าอาจจะมีเรื่องของการตกลงปรงใจอยู่กินกันก่อนแต่งงานก็ได้มีโอกาสมากๆที่ชาวพฤษภจะได้คู่ที่มีอายุน้อยกว่ามากๆนะคะหรือเป็นคนที่อยู่ในปกครองหรือเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชามาเป็นคู่ชีวิต คนมีคู่อาจจะต้องหาเหตุผลมาอธิบายกับคู่ชีวิตมากหน่อยในระยะนี้เพราะอีกฝ่ายจะค่อนข้างเจ้าปัญหา หรือมีปัญหามาตามมาให้คุณตามไปแก้ไขเสมอ คู่ของคุณอาจจะทำตัวเป็นเด็กที่ไม่ยอมโต ทำให้ชาวพฤษภในเดือนนี้เหนื่อยหน่อยทั้งเรื่องของการทำงานและเรื่องของการดูแลคู่ครองคู่ชีวิตของตัวเอง เป็นไปได้มีโอกาสที่จะมีสมาชิกใหม่ ที่เป็นเด็กหรือว่าตัวเล็กๆภายในบ้านเพิ่มเข้ามานะคะ บางคู่ก็อาจจะเริ่มเตรียมตัวไปเที่ยวไกลๆ พอดีว่ามันติดโควิด แอดมินก็เลยต้องบอกว่ามันจะไปเที่ยวอะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไกลแค่ไหน หรือว่าพักผ่อนอยู่บ้านอะไรในทำนองนี้นะคะ ในส่วนของสุขภาพนั้นดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนอริตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของส่วนกลางลำตัว ไม่ว่าจะเป็นกระดูกสันหลังตรงกลางบั้นเอว เพราะว่าพระศุกร์อยู่ในเรือนตุลซึ่งเป็นเรือนมรณะนะคะ ไม่ว่าจะปวดเอวปวดหลังปวดท้องน้อย รวมไปถึงกระเพาะปัสสาวะอะไรในทำนองนี้ต้องระวังมันออกกำลังกาย ยืดเหยียดโยคะนะคะ นั่งหลังตรงๆเพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายความเครียดลงบ้าง อย่างไรก็ตามแอดมินเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับเปอร์เซ็นต์ความดีร้ายมากน้อยโชคลาภเล็กหรือใหญ่ล้วนเป็นไปตามวาสนาชะตาพื้นดวงเนาะ แต่ละคนไม่เท่ากัน ฟังคลิปนี้มีประโยชน์รู้สึกรู้สึกว่าชอบ โปรดช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำช่องนี้ต่อไปนานๆนะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ